แฟชั่นสนามบินนี่คือปังมากนะ
คือเอามาอวดภาพที่แบบว่าเป็นแฟชั่นสนามบินให้ดูใช
ด้วย คือจะเห็นว่าแบบเห็นไหมองค์ทรงเครื่องคือแบบโอ้ระยิบระยับไปหมดเลยนะคะทีนี้เนี่ยในการไป
่
fashion week เนี่ยเขาก็มีการเตรียมตัวอะไรต่างๆนะเพื่อไปชมงานแฟชั่นที่สุดยิ่งใหญ่ที่ Paris Fashion Week จัดระหว่างวันที่ 26 กันยายนถึงวันที่ 4 ตุลาคมงานนี้แฟนคลับตามภาพเลยก็คือมาให้กำลังใจใช่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะซึ่งหนุ่มพีพีเนี่ยก็เผยความรู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยพีแล้วก็ทีมงานเดินทางไปประมาณ 10 กว่าวัน
โหไปนานอยู่นะ
ยาวนานเหมือนกันนะ ใช่นอกจากจะไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ต่างๆแล้วยังจะไปถ่ายโฆษณาแล้วก็ทำโปรเจกต์พิเศษร่วมกับทาง L'Officiel อีกด้วยนะคะซึ่งโปรเจกต์พิเศษนี้เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์สำหรับแฟนๆนี่แหละ
โอ้โหอยากรู้เลยอะว่ามันคืออะไร
หนุ่มพีพีบอกว่าขออุบไว้ก่อน
โอ้ยเป็นความลับ
อุบไว้ก่อนนะแต่รับรองว่าแฟนๆเนี่ยต้องถูกใจอย่างแน่นอนซึ่งคุณพีเนี่ยเดินทางไป fashion week ครั้งนี้เขาก็ถามความรู้สึกว่าเป็นอะไรยังไงพีพีก็บอกว่าตื่นเต้นสิครับมันเป็นครั้งแรกเราจะได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆไปเจอผู้คนใหม่ๆไปอัปเดตเทรนด์ต่างๆทำการบ้านมาเยอะมากพอสมควรเลยแต่ไม่กดดันนะเพราะว่าอยากสนุกแล้วก็ enjoy กับณตรงนั้นแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นเช่นเคยขอบคุณมากๆครับอยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามโปรเจกต์แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพีด้วยนะครับขอบคุณครับ